ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ครับมีให้กัน สาม คู่นะครับประกอบไปด้วยทางด้านของบุนเดสลีกาของเยอรมันครับวันนี้ในศึก บูรุเซียดาร์บี้นะครับมุนเช่นกันบักวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของบูรุเซียดอร์ทมุนด์ตีสองครึ่งนะครับ คู่ที่สองครับข้ามกันไปที่ลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับลียงยงลงเป็นยิงนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของนีสนะครับที่ฟอร์มกำลังดีเลยนะครับก็ต้องมาดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ คู่สุดท้ายครับแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับแวะกันนิดนึงครับสำหรับวันศุกร์แบบนี้ครับเบอร์มิงแฮมเปิดบ้านรับการเยือนของซันเดอร์แลนด์ตีสามตรงนะครับ คู่ดึกทั้งหมดสามคู่วันนี้อัดแน่นจัดเต็มกับเหลาร้อยหลากันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันที่คู่แรกครับเป็นทางด้านของมุนเช่นกันบักวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของดอร์ทมุนด์ตีสองครึ่งนะครับที่สตาดิโอน อิมบูรุเซียพาร์คนะครับอุณหภูมิ สิบเอ็ด องศาเมฆครึ้มเลยนะครับสื่อต่างประเทศให้ทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์ครับมาชนะได้ที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่เจอกันมาหกครั้งดอร์ทมุนด์ชนะได้สี่ครั้งนะครับ แล้วก็กันบักชนะได้สองครั้งนะครับในบ้านของดอร์ทมุนด์ล่าสุดเป็นทางด้านของดอร์ทมุนด์ถล่มไปถึง หกศูนย์ ก่อนหน้านั้นในบ้านของกลันบักครับชนะได้ หนึ่งศูนย์ ที่เหลือก็เป็นในบ้านของกันบักแพ้ไปนะครับดอร์ทมุนด์ชนะไป หนึ่งศูนย์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็นทางด้านของกันบักในบ้านชนะได้ สี่สอง ครับที่เหลือก็เป็นทางด้านของดอร์ทมุนด์ชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับการเดินทางก็ แปดสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ใกล้ๆนะครับศึกดาร์บี้แมตช์แบบนี้นะครับตารางคะแนนครับดอร์ทมุนด์อยู่อันดับหกครับของบุนเดสลีกาสิบสี่ นัด ยี่สิบห้า คะแนน ประตูได้เสียบวกอยู่หกลูกทางด้านของกันบักครับสิบสี่ นัด สิบเก้า คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่สองลูกนะครับตามหลังทางด้านของดอร์ทมุนด์อยู่หกคะแนน ก็ถือว่ายังไม่ห่างเท่าไหร่นะครับผลงานล่าสุดกันต่อครับทางด้านของกันบักตอนนะครับกันบักเพิ่งแพ้โบคุมมานะครับในการไปเยือนใน สองหนึ่ง ก่อนหน้านั้นชนะสตุตการ์ดในบ้านครับ สามหนึ่ง นะครับที่เหลือเนี่ยแพ้มาสามนัดติดนะครับแพ้ยูเนียนเบอร์ลิน สองหนึ่ง แพ้แฟรงก์เฟิร์ต สามหนึ่ง แพ้ดาร์มสตัด สองหนึ่ง ในเดเบโพคานะครับแล้วก็เสมอวูฟ วกบวกไปนะครับสองประตูต่อสองทางด้านของบูเซียดอร์ทมุนด์ครับเพิ่งแพ้วกบวกมานะครับ สองศูนย์ ในเกมเยือนก่อนหน้านั้นทำคะแนนได้ต่อเนื่องครับชนะโบคุม สามศูนย์ นะครับเสมอโคเปนเฮเกนชนะแฟรงก์เฟิร์ตครับ สองหนึ่ง เสมอแมนซิตี้แล้วก็ชนะสตุตการ์ดครับในลีกเนี่ยชนะมาสามนัดติดแล้วนะครับทางด้านของดอร์ทมุนด์นะครับผลงานเกมเยือนนัดล่าสุดก็แพ้นะครับทางด้านของดอร์ทมุนด์เกมในบ้านของกันบักนัดล่าสุดชนะสตุตการ์ดมา สามหนึ่ง ครับ ที่เหลือเนี่ยหกนัดหลังเนี่ยแพ้แค่สองนัดเท่านั้นนะครับแพ้แฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็ไมน์นะครับ คะแนนความยากง่ายวันนี้สี่คะแนนครับสำหรับเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์อยู่ที่สามคะแนนนะครับเจออันดับล่างกว่านะครับแล้วก็บอลค่อนข้างจะห่างกันนะครับสำหรับคู่นี้ครับเหมือนแพ้ทางกันเล็กๆนะครับมุนเช่นกันบักนัดหน้าเปิดบ้านรับเลเวอร์คูเซ่นนะครับทางด้านของดอร์ทมุนด์นัดหน้าเปิดบ้านรับเอาส์บวกนะครับมีงานยากอีกทีสำหรับดอร์ทมุนด์ก็เปิดบ้านรับไฟบวกที่เหลือของมุนเช่นกันบักไม่เป็นงานยากอะไรนะครับผู้เล่นวันนี้ทั้งสองทีมครับรอเช็คความฟิตเพียบเลยนะครับ ทางด้านของกันบักเนี่ยมีหลายคนนะครับกองหลังสองคนนะครับแล้วก็กองกลางหนึ่งคนแล้วก็ผู้รักษาประตูหนึ่งคนนะครับอย่างซุมเมอร์นะครับที่ลงสนามไม่ได้ทางด้านของดอร์ทมุนด์ครับเป็นกิสเทนนะครับที่รอเช็คความฟิตอยู่ กองกลางตัวหลักอย่าง มาริอุสวูฟนะครับลงสนามไม่ได้แล้วก็มูนิเย่นะครับลงสนามยังต้องรอเช็คความฟิตอยู่นะครับที่เหลือก็ดูทางด้านของมาโก้ร้อยแล้วก็ดาฮูดด้วยนะครับ รอเช็คความฟิตกองกลางถึงสี่คนนะครับทางด้านของดอร์ทมุนด์วันนี้ไปดูราคากันสักหน่อยครับเป็นทางด้านของดอร์ทมุนด์ครับเปิดราคามาที่ครึ่งลูกนะครับกองกลางเช็คฟิตไปถึงสี่คนนะครับกันบักค่อนข้างจะพร้อมกว่าเล่นในบ้านด้วยแต่ฟอร์มล่าสุดบุกไปเยือนโบคุมไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับแต่นัดนี้กลับมาเล่นในบ้านไม่รู้ว่าจะปลุกฟื้นความเป็นกันบักได้หรือไม่นะครับเหลาร้อยหลาเชื่อว่าครับต่อขาดแบบนี้ดอร์ทมุนด์น่าจะเก็บแต้มได้ครับแต่ไม่รู้ว่าจะหนึ่งหรือสามแต้มนะครับแต่ดาร์บี้แบบนี้ไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับกลับไปฝึกมาใหม่แล้วก็กลับไปทบทวนกันใหม่นะครับสำหรับการบักนัดนี้เล่นในบ้านน่าจะต้านทานของดอร์ทมุนด์ไว้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้คู่แรกครับเปิดไปที่รองการบักครับครึ่งลูกครับในคู่แรกของค่ำคืนนี้ครับไปตอนที่คู่สองครับโอลิมปิกลียงวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของนีสครับตีสามตรงที่ปาร์คโอลิมปิกลียงนัสนะครับอุณหภูมิ สิบสาม องศาครับไม่ครึ้มเลยครับคู่นี้สื่อต่างประเทศให้เสมอกันที่ หนึ่งหนึ่ง ครับผลงานล่าสุดนะครับเจอกันมาหกครั้งผัดกันชนะคนละสามครั้งครับลียงชนะสามครั้งนีสชนะสามครั้งล่าสุดเป็นลียงในบ้านนะครับชนะไป สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นนีสในบ้านก็ชนะ สามสอง นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นีสมาเยือนชนะ สามสอง ปี สองพันยี่สิบ เป็นลียงครับชนะได้ทั้งไปและกลับ สี่หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ ในบ้านของนีสก็ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับเกือบเกือบจะบ้านใครบ้านมันนะครับก็จะมีการ ก็จะมีสกอร์สูงให้ดูอยู่นะครับสำหรับคู่นี้มันแน่นอนครับการเดินทางจากนีสมาที่ลียงสองร้อยแปดสิบแปดกิโลเมตรครับตารางคะแนนครับลียงอยู่อันดับแปดครับห่างจากนีสแค่อันดับเดียวแล้วก็หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับสิบสี่นัดเท่ากันลียงมียี่สิบแต้มประตูได้เสียบวกอยู่ห้าลูกอยู่อันดับแปดนะครับนีสอยู่อันดับเก้า สิบสี่นัดสิบเก้าคะแนนประตูได้เสียลบอยู่สองลูกนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับลียงไปเยือนมักเซยมาแพ้มานะครับ หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นชนะลิวได้ในบ้านครับ หนึ่งศูนย์ ไปเยือนมงปิเย่ชนะ สองหนึ่ง ครับที่เหลือเนี่ยเก็บแต้มยังไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะครับทางด้านของลียงนีสบ้างครับหกนัดหลังยังไม่แพ้ใครนะครับนัดล่าสุดชนะแบลสมานะครับ หนึ่งศูนย์ ใน คอนเฟอเรนซ์ลีกเสมอกับโคโลนครับในการไปเยือนใน สองสอง ชนะลอริยง สองหนึ่ง ชนะปาติซาน สองหนึ่ง ครับเสมอน้องนะครับ หนึ่งหนึ่ง เสมอกับโอแชร์ หนึ่งหนึ่ง นะครับก็ยิงได้ทุกนัดนะครับทางด้านของนีสช่วงนี้ฟอร์มดีเหลือเกินครับลียงในบ้านก็ยังไว้วางใจได้อยู่ครับมีแพ้ทีมเดียวเท่านั้นที่แพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงครับนีสก็แพ้นัดเดียวเท่านั้นนะครับในการไปเยือนมาปารีสแซงต์แชร์แมงครับที่เหลือเก็บคะแนนได้ต่อเนื่องสำหรับเกมเยือนครับคะแนนความยากง่ายวันนี้เจ้าบ้านอยู่ที่สี่คะแนนครับแปลกใจนิดหนึ่งครับเป็นรองอย่างนีสอยู่หนึ่งคะแนนครับทางด้านของนีสเนี่ยนัดนี้สามคะแนนนัดหน้าเปิดบ้านรับรองนะครับห้าคะแนนไปเยือน แรนนะครับห้าคะแนนนะครับความยากนะครับทางด้านของลียงนัดหน้าไปเยือนแบลสนะครับความยากที่สองคะแนนที่เหลือไม่เป็นงานยากอะไรครับผู้เล่นวันนี้เจ้าบ้านขาดโทริโซนะครับที่ลงสนามไม่ได้ครับรอเช็คฟิตของบัวเต็งกองหลังครับทางด้านของนีสครับ ลงสนามไม่ได้สองคนนะครับกองหลังตัวหลักกับกองกลางตัวหลักอย่างรามิน่านะครับแล้วก็ทางด้านของตมบ้านะครับที่ลงสนามไม่ได้วันนี้นะครับที่เหลือลงสนามได้ครบนะครับทางด้านของผู้เล่นของทั้งคู่นะครับลียงก็มีทางด้านของเลกาเซตนะครับเดมเบเล่นะครับ วันนี้ลงสนามได้ครบนะครับคู่ที่สองของค่ำคืนนี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของลียงครับเปิดราคาถึงครึ่งควบลูกนะครับอันดับติดกันนะครับแล้วก็ฟอร์มเนี่ยแย่กว่านี้แต่เปิดราคามาที่ครึ่งควบลูกครับแฮนดิแคปค่อนข้างจะเยอะนะครับค่อนข้างจะขาดนะครับเหล่าร้อยหลาเชื่อว่าวันนี้ลียงน่าจะมีสามแต้มครับต่อขาดแบบนี้ครับให้ต่อที่ลียงครับครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกครับในคู่ที่สองของค่ำคืนนี้ครับลียงน่าจะไม่แพ้แล้วก็น่าจะเก็บสามแต้มได้ในบ้านนะครับเพราะว่าแฮนดิแคปเนี่ยค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับในแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับเบอร์มิงแฮมวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของซันเดอร์แลนด์ครับตีสามตรงนะครับที่เซนต์แอนดรูว์สเตเดียมอุณหภูมิ สิบสอง องศา ท้องฟ้าบางส่วนเท่านั้นครับมีเมฆบางส่วนเท่านั้นสื่อต่างประเทศให้เจ้าบ้านชนะที่ สองศูนย์ ครับเบอร์มิงแฮมจะคว้าชัยได้หรือไม่นะครับการเจอกันหกครั้งหลังครับเบอร์มิงแฮมชนะสองเสมอกันสองครั้งซันเดอร์แลนด์ชนะสองครั้งนัดล่าสุดเป็นเบอร์มิงแฮมครับชนะไปสามประตูต่อหนึ่ง การเดินทางวันนี้จากซันเดอร์แลนด์มาเบอร์มิงแฮมนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสี่กิโลเมตรครับค่อนข้างจะไกลนะครับที่เหลือสถิติเนี่ยเป็นทางด้านของที่ซันเดอร์แลนด์ชนะนะครับสองครั้งก็เกมเยือนในปี สองพันสิบแปด นู่นเลยครับแล้วก็ สองพันสิบ นู่นเลยนะครับฤดูกาลปี สองพันสิบสาม นะครับที่ซันเดอร์แลนด์ชนะนะครับ สองพันสิบแปด เนี่ยเป็นเบอร์มิงแฮมชนะนะครับเจอกันในพรีเมียร์ลีกแล้วก็เจอกันในแชมเปี้ยนชิพ ล่าสุดก็ฤดูกาลนู่นเลยครับกว่าจะวนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฤดูกาลนี้ก็มาเจอกันในแชมเปี้ยนชิพนะครับผลงานในตารางครับทางด้านของเบอร์มิงแฮมครับ อยู่อันดับสิบครับยี่สิบนัดยี่สิบแปดคะแนนประตูได้เสียบวกอยู่สี่ลูกทางด้านของซันเดอร์แลนด์ สิบเก้านัดครับแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดยี่สิบสี่คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่สองลูกตามหลังอยู่สี่คะแนนนะครับ แต่อันดับเนี่ยค่อนข้างจะห่างครับก็ เบียดเบียดกันเลยนะครับสำหรับคะแนนของแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลนี้ครับมันแน่นอนครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับ เบอร์มิงแฮมเพิ่งเสมอสวอนซีมาในบ้านของตัวเองครับ สองสอง ก่อนหน้านั้นไปเยือนสโต๊กชนะมาได้ สองหนึ่ง ผลงานดีต่อเนื่องนะครับเสมอมิวอล ศูนย์ศูนย์ ครับชนะ คิว พี อาร์ สองศูนย์ ที่แพ้นัดเดียวจากหกนัดหลังนะครับไปเยือนเบอร์มิงอ่าไปเยือนแบล็กเบิร์นนะครับแพ้มา สองหนึ่ง ที่เหลือก็เสมอกับเบิร์นลี่ครับ หนึ่งหนึ่ง ทางด้านของซันเดอร์แลนด์ครับเพิ่งแพ้ให้กับคาร์ดิฟมานะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ไป สองศูนย์ เกมเยือนนะครับเกมเยือนเก็บคะแนนได้ต่อเนื่องนะครับในบ้านยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เกมเยือนเนี่ยชนะหนึ่งนะครับเสมอหนึ่งแพ้อยู่หนึ่งนัดแพ้แพ้แบ็กเบิร์นนะครับสองประตูต่อศูนย์ครับผลงานในบ้านของเบอร์มิงแฮมหนักไปทางด้านเสมอนะครับยังไม่แพ้ใครชนะได้สองนัดเก็บคลีนชีทได้ด้วยทางด้านของซันเดอร์แลนด์ครับผลงานล่าสุดนะครับเกมเยือนไปเยือนฮัดเดอร์ฟิลด์ชนะมาได้ สองศูนย์ ที่แพ้สองนัดติดก็แพ้แบ็กเบิร์นกับแพ้สวอนซีนะครับในเกมเยือนคะแนนความยากง่ายวันนี้ทางด้านเจ้าบ้านอยู่ที่สองคะแนนครับซันเดอร์แลนด์อยู่ที่สามคะแนนนะครับก็เจออันดับทีมล่างกว่านะครับทางด้านของเบอร์มิงแฮมก็สองคะแนนนะครับผู้เล่นวันนี้อยู่กันครบครับ ต้องไปดูที่ราคากันแหละครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับเปิดราคามาเป็นทางด้านของเบอร์มิงแฮมครับเปิดราคาที่ราคาปอปอต่อไม่ขาดนะครับแต่ก็ต้องรอดูก่อนเตะอีกทีนึงว่าราคาจะขยับไปทางไหนนะครับถ้าราคาขยับขึ้นนะครับเบอร์มิงแฮมต่อครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกนะครับน่าจะเอียงเอียงไปทางด้านของเจ้าบ้านแต่ถ้าเป็นราคานี้หรือลงไปที่ราคาเสมอนะครับซันเดอร์แลนด์อาจจะหยิบฉวยคะแนนออกจากเบอร์มิงแฮมได้เพราะฉะนั้นราคานี้คู่นี้เหล่าร้อยหลาให้รองที่ซันเดอร์แลนด์ก่อนนะครับน่าจะเก็บหนึ่งคะแนนได้นะครับอันดับต่างกันถึงเจ็ดอันดับแต่ต่อไม่ขาดนะครับสำหรับคู่นี้ให้รองที่ซันเดอร์แลนด์ครับครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมดสามคู่นะครับสำหรับค่ำคืนวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้นะครับกับเหล่าร้อยหลานะครับไปทบทวนกันอีกทีนึงครับคู่แรกครับดอร์ทมุนด์ไปเยือนกันบักกันบักเจ้าบ้านครับเป็นดอร์ทมุนด์ต่อที่ครึ่งลูกนะครับคู่นี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นทางด้านของดอร์ทมุนด์เนี่ยได้เปรียบกว่านะครับแต่มึนเช่นกันบักในบ้านค่อนข้างจะเหนียวหลังจากที่พลาดท่าสี่นัดแพ้มาหลายนัดแล้วนะครับห้านัดหลังเนี่ยแพ้ถึงสี่นัดนะครับนัดนี้ก็ต้องหมายมั่นปั้นมือใหม่แล้วครับว่านัดนี้ต้องเก็บแต้มให้ได้นะครับเป็นศึกดาร์บี้แมตช์ด้วยนะครับไม่มีใครยอมใครเพราะฉะนั้นให้รองที่มึนเช่นกันบักเจ้าบ้านครับราคาครึ่งลูกครับในคู่แรกครับคู่สองครับลียงลงเป็นยิงนะครับกับนีสนะครับตีสามตรงวันนี้เป็นทางด้านของลียงครับเปิดราคามาค่อนข้างจะขาดนะครับครึ่งควบลูกเลยทีเดียวอันดับติดกันแต่ราคาขาดแบบนี้ให้ต่อที่ลียงครับฟอร์มนีสดีกว่าลียงฟอร์มด้อยกว่าแต่เล่นในบ้านแล้วก็ต่อค่อนข้างจะเยอะนะครับต่อขาดแบบนี้ให้ต่อที่ลียงครับครึ่งควบลูกสามคะแนนน่าจะมีครับในค่ำคืนนี้ครับ คู่สุดท้ายครับเบอร์มิงแฮมกับซันเดอร์แลนด์นะครับอันดับห่างกันนะครับต่อแค่ปอปอเบอร์มิงแฮมเจ้าบ้าน ซันเดอร์แลนด์ทีมเยือนนะครับ ต่อแค่ปอปอไม่ขาดนะครับสำหรับคู่นี้ได้เปรียบแค่เล็กน้อยเท่านั้นที่เล่นในบ้านสำหรับเบอร์มิงแฮมเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่ซันเดอร์แลนด์ครับ แมวดำวันนี้น่าจะหยิบฉวยคะแนนออกจากทางด้านของเซนต์แอนดรูได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่ซันเดอร์แลนด์ครับราคาปอปอครับผมเช็คราคาก่อนเตะอีกทีครับครบจบทั้งสามคู่ครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาช่องทางของ YouTube Channel ของเราครับเหล่าร้อยหลาครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับทั้งช่องทางของ YouTube แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับใน ไลน์ แอดของเรานะครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ครับร้อยหลานะครับมีทีเด็ดส่งตรงให้ท่านทุกวันนะครับช่องทางของ ไลน์ แอดของเรา สำหรับวันนี้ครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ